สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัทเช่นเคยนะครับวันพุธนะครับสำหรับวันไหนนะครับที่มี patch ใหม่ๆ patch ใหญ่ๆของทาง Lost Ark นะครับวันนี้นะก็จะมาสรุปแล้วก็มาแปลให้ฟังนะครับสำหรับ patch ที่กำลังจะมาถึงในช่วงเย็นวันนี้นะครับหรือว่าเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับซึ่ง เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็น Scouters อาชีพใหม่หรือว่า เคคุเซดอนนะครับ raid ใหม่นะครับ Region Raid ตัวใหม่นะครับที่เราจะได้เล่นนะครับซึ่งคอนเทนต์สองคอนเทนต์นี้นะครับจะมาปลายเดือนหน้านะครับหรือพูดง่ายๆก็คืออ่าสิ้นเดือนเก้าเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเรามีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งในการที่เพื่อนๆนะจะได้ฟาร์มเพื่อที่จะให้ถึง i level หนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับในการที่เราจะสามารถเข้าเคคุเซดอนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าเฮ้ยเราควรที่จะ save ปูนิก้าพาสเพราะตอนนี้ปูนิก้าพาสมันสามารถที่จะใช้ได้แล้วถูกต้องไหมครับหลังจากที่ปิดไปนานเนาะเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าหลังจาก Scouter มานะครับมันจะเป็นเหมือนกับ Hyper Express หรือว่า Power Pass ใหม่นัดไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะแจกฟรีหรือว่าจะเสียตังค์เหมือนเดิมนะครับอ่ะและก่อนอื่นนะครับตอนนี้นะครับอ่า Power Pass นะครับแบบจ่ายตังค์แบบจ่ายด้วยเพชรสีรุ้งนะครับตอนแรกมันราคา หนึ่งพัน ถูกต้องไหม หนึ่งพันหนึ่ง นะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ราคาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คาดว่าหลังจากเปิดเซิร์ฟมานะครับน่าจะมีของ cosmetic แล้วก็ของ skin แล้วก็หลายๆอย่างแบบเข้ามาเลยนะครับรวมถึงปูนิก้าแพ็คนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถซื้อเพื่อที่จะ Honor Shard ของตีบวกเกาะของตีบวกอาวุธแล้วก็ Great Honor Leaf Stone แล้วก็ของหลายๆอย่างด้วยนั่นเองนะครับสามารถพี่ไปเช็คได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยทางเขาเรียกว่าทาง Amazon เนี่ยไม่ได้ให้รายละเอียดเต็มที่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์มีอะไรบ้างครับเหมือนเดิมนะครับเซิร์ฟเวอร์วันนี้นะครับปิดประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็คือตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นนะครับคาดการว่าอาจจะ late นิดหน่อยหรืออาจจะมาก่อนนิดหน่อยอันนี้เราไม่สามารถเดา Amazon ได้เลยนะครับไม่สามารถเดาได้เลยครั้งที่แล้วบอกปิดสองชั่วโมงแล้วอยู่ดีๆนะครับปิดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งบอกขอเลื่อนเป็นเพิ่มสี่ชั่วโมงขอเลื่อนเป็นเพิ่มหกชั่วโมงก็มีนะครับอ่ะวันนี้ก็ยังไงก็มาไวสักประมาณหกโมงแล้วกันนะครับถ้าสมมติ เพื่อนๆอยากทราบข่าวว่าเอ้ยเซิร์ฟเวอร์เปิดตอนไหนก็สามารถเช็ค Twitter หรือว่าเข้ามาจอยใน Discord ของ MYRO Gaming ได้นะครับนัด พุทเขาเรียกว่า description ไว้ใน คลิปแล้วนะครับอ่ะข้างล่างนี้นะอ่ะโอเคครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับก็คือปิดเซิร์ฟเวอร์ สี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแก้แก้บั๊กนี้นั่นนะจะไม่ได้พูดถึงแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูสปอตไลท์เกี่ยวกับอีเวนต์ดีกว่านะครับอีเวนต์เราจะได้อีเวนต์ใหม่นะครับมาสองอันนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมที่จะไปแลกของให้ครบนะครับแลกของใช้ของให้ครบนะครับสำหรับของที่มันกำลังจะหมดเวลานะตอนนี้เพื่อนๆยังทันนะตอนนี้น่าจะลงคลิปสักประมาณอ่ะสิบโมงเพื่อนๆน่าจะยังมีเวลาทันในการที่ไปฟาร์มของนิดๆหน่อยๆแล้วก็แลก weekly quest นะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้ทำ weekly quest นะครับหรือว่า Una Task อะไรเงี้ยก็รีบเข้าไปทำแล้วก็ทำให้เสร็จเลยนั่นเองครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมไปแลกของอีเวนท์ที่มาราก้านะครับไอ้ปืนฉีดน้ำนะนัดคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีแต้มกันเกิน ที่จะแบบแลกของในทุกอย่างแน่นอนนะครับอ่ะที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็น Event Guardian นะครับอันนี้เราน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ Event Guardian ก็คือคล้ายๆกับไอ้ Guardian สามตัวที่ Challenge Guardian อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Event Guardian ก็คือ Guardian Guardian อีกนั่นเองก็คือพูดง่ายๆนะครับเราจะมีแบบ Event Guardian เข้ามานะครับของรางวัลนั้นไม่รู้ว่าเขาจะลดของไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับว่าทาง Amazon เนี่ยแจกของดีมากสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแจกของดีเท่ากับ Arcasia Racing เลยนะนะชอบมาก แต่เขาต้องลบของหลายอย่างออกไปเพราะบอทนั่นเอง และตอนนี้เพื่อนๆน่าจะทราบสถานการณ์เกี่ยวกับของตัวเกมแล้วนะครับว่าบอทเนี่ยกลับมาอีกแล้วแล้วเยอะมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้สังเกตเห็นดราม่าที่ผ่านมาเมื่อวานนัทไม่ได้มานะขอโทษทีนะแต่นัทโพสต์คลิปเกี่ยวกับประวัติของทาง Lost Ark ไว้แล้วนะเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกได้ด้านล่างเดี๋ยวนะจะแปะไว้ถ้าสมมติหาไม่เจอก็เข้าไปดูที่วิดีโอ list ได้เลยนะครับอ่ะก็คือบอทมันเยอะแล้วก็มีการขายกลัชแบบยูดีขายแบบห้าร้อยเล่มเพื่อนๆมันจะมีใครสามารถที่จะฟาร์มอ่ากรัชได้ห้าร้อยเล่มแล้วก็ขายพร้อมๆกันในราคา หนึ่งหมื่น มันมันไม่มีใช่ไหมอ่ะมันมีแต่บอทนั่นแหละครับก็ตามนั้นนะครับก็รอดูว่าของรางวัลที่จะให้แลกเป็นยังไงนั้นคิดว่าน่าจะเป็นของแบบน่าจะน้อยกว่าเดิมนะน่าจะน้อยกว่าเดิมนัด confirm เลยนะครับอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะเพื่อนๆเลเวลห้าสิบปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถที่จะลงได้เลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับก็ได้โทเค็นได้อะไรนี้มานะครับก็เอาไปแลกของเหมือนเดิมนะครับอ่ะและอีกอันหนึ่งนะครับกิจกรรมใหม่นะกิจกรรมใหม่เดี๋ยวนัดเลื่อนไปอีเวนต์ใหม่ก่อนอีเวนต์ใหม่ที่เราจะได้ครับก็คือมหารากา Festival Blooming Mokoko นะครับหรือว่าเป็น Summer part ที่สามนั่นเองเราได้ part ที่หนึ่งไปแล้วที่เราไปเต้นเต้นเต้น part ที่สองเราได้อะไรไปยิงปืนฉีดน้ำนัดคาดว่าเพื่อนๆไปครั้งเดียวแล้วก็จบหรือว่าไงนัดเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับสำหรับคอนเทนต์นั้น <coughs> แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือมหารากา Festival Blooming Mokoko นะครับอันนี้เหมือนกับเป็นการแบบเข้าไปแล้วก็เก็บของเก็บของครับเก็บลูกโมโกโก้นะสำหรับอันนี้นัดยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเดี๋ยวดูนะนัดคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าอีเวนท์ที่ทาง Lost Ark มันให้มันก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับอ่ะ เก็บนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่ายิ่งเพื่อนๆเก็บเยอะเนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาส receive gold by finding blooming Mokoko อันนี้แหละครับอันที่นัดกังวลนะครับว่า เขาจะแจกโกจริงไหม <laughs> นั่นแหละก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นโกแบบโกที่เป็นโกจริงๆที่เราสามารถใช้ตีบวกได้หรือว่าเป็นโกแบบ currency ที่เราไปใช้แลกของนะครับอ่ะก็ลองดูนะครับอันนี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับนี้นัดคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนัดจะมา preview ทีหลังหรือว่า preview ในไลฟ์เพื่อนๆสามารถที่เข้ามาจอยกันได้นะครับสักประมาณ สองสาม ทุ่มของคืนนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะย้อนกลับไปอันนี้ถือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น patch ใหญ่ๆที่ ของเดือนนี้โฟกัสกันเลยของเดือนนี้โฟกัสของเดือน สิงหาโฟกัสเลยก็คือ Pet Ranch นะครับหรือว่าเป็นฟาร์มสัตว์นั่นเอง ฟาร์มสัตว์พูดง่ายๆสั้นๆนะครับคล้ายๆกับการเราทำฟาร์มใน Stronghold เลย แต่อันนี้มันเป็นเหมือนกับการเราส่งเพชรไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปต่อสู้เหมือนโปเกมอนนะเพื่อนๆเอาไปฝากที่คราฟล่าถูกต้องไหมเอาไปฝากแล้วเพื่อนๆรอ แปด ชั่วโมงหรือ สิบเอ็ด ชั่วโมงหรือวันหนึ่งเพื่อนๆก็ได้ของกลับมาเพื่อนๆได้ของกลับมาเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปแลกของรางวัลใน pet shop ที่มันมี currency ของมาได้ก็จะมีพวก cosmetic ของตกแต่งเพชรนู่นนี่นั่นนะครับรวมไปถึงของเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพชรแล้วก็อัปเกรดเพชรให้เราจากสีม่วงไปเป็นสีทอง หรือว่าจาก Epic เป็น Legendary เพชรนั่นเองนะครับอ่ะเราจะพูดสั้นๆนะครับ Legendary เพชรมีอะไรบ้างนะสิ่งที่นัทคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมองก็คือเพิ่มช่องตัวละครเพิ่มประมาณสัก สิบ แถวมั้งนั้นไม่มั่นใจก็แถวหนึ่งอะประมาณ ห้า หรือ แปด เก้า หรือ สิบเนี่ยประมาณนั้นนะครับและยังไม่พอนะครับ ยังมี skill นะครับก็คือ Battle Skill Point เดี๋ยวนัทจะแปะไว้ด้านล่างนะครับจะมีอยู่ ห้า อย่างด้วยกันนั่นเองนะครับดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเพิ่ม Specialty Gauge หรือถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเหมือนกับเพื่อนๆมี rune เพิ่มขึ้นอีก rune หนึ่งนั่นเองนะเพิ่ม Specialty Gauge อ่าทำให้ Reset Blink ได้ทำให้เหมือนกับมีเกราะมี shield ฟื้นฟูเลือดนู่นนี่นั่นนะครับอ่าเพื่อนๆก็สามารถไปดูรายละเอียดได้เดี๋ยวนะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และก็การที่เพื่อนๆไม่พอใจกับเพชรตัวนั้นมี trait หรือมี skill มี passive อะไร เพื่อนๆสามารถที่จะใช้อ่า Blue Crystal แลกได้ครั้งละ ยี่สิบ นั่นเองนะครับกันก็จะสุ่มนะจาก หนึ่ง ใน ห้า นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ อันนี้ General and Store Update นัทคิดว่าสาวก Scouter Artillerist Scouter หรือว่าแบบสายยิงปืนนะครับ หรือว่าคนที่ชอบแนวกันดั้มนะครับ หรือชอบแบบอยากจะแต่งตัวเป็น Iron Man เนี่ย ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆ ที่จะได้เป็น Iron Man กันหรืออยากจะเป็นกันดั้มนะครับ เพราะว่าครั้งนี้นะครับจะเป็น Wingsuit Armor และก็ Neon Weapon Skin นะครับในโดยส่วนตัวนัทชอบ skin นี้มาก แต่นัทยังหาตัวที่จะเอาใส่ธีมไม่ได้ แต่นัทคิดว่ามันน่าจะ cover ยาวจนถึง Scouter เลยนะครับ ก็ถือว่าเอาออกมาได้ทันเวลานะครับ โดยส่วนตัวนัทชอบนะไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับอ่าเพราะว่า แต่วันอ่ะมันแปลกแปลกๆนะ ก็คือมันขายจนถึงวันที่ September ยี่สิบแปด แต่ Scouter จะมาหลังจากวันที่ September ยี่สิบแปด แปลว่าเราต้องซื้อสต็อกไว้เหรอ อันนี้เป็นอะไรที่แบบอืมแต่มันก็เป็นน่าจะเป็น marketing ในการที่เขาจะได้ตังค์เพิ่มนะสำหรับ Amazon นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องแบบซื้อเพิ่มนู่นนี่นั่นหรือซื้อสต็อกไว้ก็ต้องรอดูนะครับ เกี่ยวกับอันนี้ แต่สิ่งที่เด็ดที่สุดในอัปเดตครั้งนี้นอกจากสัตว์เลี้ยงที่อัปเกรดเป็น Legendary ได้ในมุมมองนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆน่าจะรอกันอยู่ก็คือจะเป็นรถนั่นเองนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์สวยมาก wingsuit bike นะครับ สวยมากเพื่อนๆ ดูดีดูสีดำสีเลือดหมู สุดยอดสุดยอดจริงๆครับสุดยอดอันนัทน่าจะเลือกสีเหลืองนะอ่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกแนว Robo Robo ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับในการที่อัปเดต Store นะก็ถือว่าดีนะแต่นัทคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะหมดเงินไปกับอ่า Summer Skin แล้วนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ Summer Skin น่าจะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ซื้อนะครับสต็อกไว้ได้ สามารถเก็งกำไรไว้ได้นะคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากเหมือนกับใช้กับตัวละครใหม่แน่นอนนะครับอ่ะก็รอดูกันนะครับ แล้วก็มีอาวุธด้วยนะครับ อาวุธใหม่อันนี้ออกแนวแบบจีนๆนิดนึงนะแอนนิก้าก็ไปดูกันได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดู preview ในเขาเรียกว่าหลังจากที่เซิร์ฟเปิดแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งโอ้โหแบบ มาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ รู้รู้ได้เลยว่าช่วงนี้ช่วงกอบโกยของ Amazon แล้วนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นช่วงอิ่มตัวแล้วก็หลาย ๆ อย่างของ Amazon ของ Lost Ark อ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าคอนเทนต์มัน drown ไปนะ เราได้แต่ recycle เดิม ๆ แล้วก็เหมือนกับอยู่ใน community เดิมๆ เพราะแต่ละคนน่าจะรอเคคุเซดอนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะ เพราะว่านัทคิดว่าเกี่ยวกับ skin เนี่ยนัทคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอิ่มตัวแล้วก็โอเคกับ Summer Skin แล้วนะครับ แล้วมันปล่อย skin ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันกระชั้นชิดไปหน่อยนะเออมันน่าจะเป็นคอนเทนต์อย่างอื่นในการที่ทำให้เราแบบไม่รู้สึกเบื่อนะครับอ่ะอันต่อมาอันนี้น่ารัก อันนี้นัทซื้อแน่นอนครับชิบะเพราะนัทเป็น dog person ไม่ใช่เป็นหมานะนัทเป็นคนรักหมานะครับก็ อันนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับ Stronghold นะครับก็เป็น Race Track Stronghold Decoration นะครับ อันนี้ก็น่าจะแบบเหมือนกับเตรียมพร้อมสำหรับให้เพื่อนๆได้เล่นกัน เพราะเดี๋ยวมันจะมี cross server สำหรับเราสามารถที่จะเข้า Stronghold ของ เพื่อนๆต่างเซิร์ฟได้แล้วนะครับ ซึ่งในเกาหลีเนี่ยเขาได้มีการจะอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะมีการเพิ่มนะครับว่ามีอัปเดตยังไงนะเรามาดูนะครับเกี่ยวกับ general update นิดๆหน่อยๆนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่า power pass ที่ใช้ Royal Crystal ซื้อเนี่ยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะน่าจะยาวจนถึงวันที่ September เจ็ด ก็คือประมาณ สอง อาทิตย์นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆอยากจะปั้นตัวอะไรก็สามารถปั้นได้นะนะคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีแบบ หกเจ็ด ตัวกันแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆปะปะปั๊มตัวมาแล้วนะครับ แล้วตัวนั้นนะ i level ไม่ได้สูงที่สุดก็คือการการ ปั๊มตัวละครนั่นเอง ถ้าเป็นตัวสมมติอ่ะผมมี i level พันห้าร้อยใช่ไหมแล้วผมปั้นตัวละครมา ผมสามารถที่จะใช้ Ancient House Market ส่งเมลได้เลย เพราะว่าผมมีตัวหลักของผมอยู่แล้ว เหมือนเป็นการกันบอทแต่คิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมีตัวเลเวลสูงอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆปั้นตัวเด็กมา เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้เหมือนกับ ไอ ดี ปกติเลย แต่ถ้าสมมติเพื่อนเป็น Fresh ไอ ดี ไม่มีตัว i level สูงกว่า พันสามร้อย อย่างเงี้ย เพื่อนๆจะติดเหมือนกับติด go bound นะครับ ไม่สามารถเทรดไม่สามารถทำอะไรได้ประมาณ สาม วันนั่นเอง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับอ่ะประมาณนั้นแล้วก็นี่ครับ raise the purchase limit of growth support เห็นไหมเป็นการเพิ่มตังค์ทุกๆครั้งเราจะซื้อได้แค่ หนึ่ง ครั้งเหมือนที่นัทบอกนะของตีบวกกลายเป็น สาม แล้วนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วก็เป็นการ refresh special card package Special Card Package นั้นไม่มั่นใจว่ามันทำไมไม่ยอมลดราคาสักทีนะ มันแพงเกินไปนะครับ แต่ก็ it is what it is นะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะมี new daily login นะก็รอดูว่าของรางวัลจะดีขึ้นไหมครับ แล้วก็ Go earn from Una token no longer alive in form of coin Thank God นัดไม่ต้องคลิกเป็นร้อยกว่ารอบแล้วครับในการที่เราจะต้องทำเสร็จ weekly เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมน่าจะเป็นกันหมดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการเหมือนกับ bug fix ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแชทสีต่างๆมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปกตินะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเคลียร์อูน่าทาสบอสลัดคิวนะครับก่อนบ่ายสองวันนี้นะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งมาเซิร์ฟมันก็ปิดแล้วเซิร์ฟมันชอบปิดก่อนนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมไปแลกของนะครับหานาก้าอีเวนต์สองครับนั่นไม่รู้ว่ามันจะยืดราคาไหม แต่นะคิดว่ามันน่าจะหมดเลยเพราะว่ามันมีมหาลาก้าอันที่สามมาแล้วก็คือเหมือนเก็บโมโกโกะ seed นั่นเองนะครับอ่ะอย่าลืมไปแลกของนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่มารับฟังรับชมนะครับยังไงคืนนี้เจอกันนะครับนัดไลฟ์ประมาณ สองสาม ทุ่มนะเกือบทุกวันนะช่วงนี้นัดจะพยายามไลฟ์นะลงแล้วทำวิดีโอให้เยอะขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนัดตลอดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะนะทำคอนเทนต์ใหม่นะครับเกี่ยวกับประวัติของอาเคเชียนะครับถ้าสมมติ feedback ดีนะจะรีบทำออกมาให้เพื่อนๆเยอะเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณแก๊งปาวานแล้วก็ member ทุกคนนะครับที่ เขาเรียกว่าเหมือน request มาเลยทำให้แบบนัดมีคอนเทนต์อะไรที่ทำให้เพื่อนๆและมันถูกใจกับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมคอนเทนต์อะไรจากนัดนะครับนอกจาก Lost Ark Lost Ark ก็ได้ request ได้มาไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็ม ใน Discord หรือว่าเม้นได้ด้านล่างทุกคลิปเลยนะครับนัดตอบทุกคลิปแน่เลยนัดตอบทุกคลิปแน่นอนนะครับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับบ๊ายบายครับ